สวัสดีค่ะ ขออนุญาตนะคะไหว้พระค่ะ เรามาที่วิหาร ไหว้พระที่วิหาร วิหารเจ้าแม่กวนอิมนะคะ เงียบสงบค่ะ อากาศร้อนไม่มีใครมาช่วงเนี้ย จุ่มถ่ายดูนะคะ นี่ค่ะ ขอโชคขอลาภขอความมั่งคั่ง ขอความอุดมสมบูรณ์ ขอความร่ำรวยนะคะ ร้อนค่ะพี่น้อง ร้อนมาก ค่ะ ข้างใน ตรงนี้ก็จะเป็นนะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็น นะคะ พระศรีอริยเมตไตรโพธิสัตว์ ฝั่งนี้ก็จะเป็นวิวสวยนะคะ สะพานข้ามแม่น้ำแคว แล้วก็เป็นภูเขา โอ้ ลมพัดมาเย็นสบายค่ะ ดูฝั่งนี้นะคะ ทำบุญจักหน่อยก่อน เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ร้อนมาก ไหว้พระ ฝั่งนี้ก็จะเป็น ที่ตุ่มไม่รู้จักนะ ตรงนี้ก็จะเป็นวิววิหาร ฝั่งนี้ก็จะเป็นเจ้าแม่กวนอิมนะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นวิว สะพานข้ามแม่น้ำแคว ฝั่งนี้ก็จะเป็นเจ้าแม่กวนอิม ฝั่งนี้ก็จะเป็นแม่น้ำ แล้วก็เป็นภูเขา ทองคำเยอะแยะค่ะมาที่นี่ <laughs> ทองคำเป็นก้อนเยอะแยะมากเลย อู้แดดร้อนจัดมากเลยนะคะพี่น้อง แดดร้อนมาก ทองคำเยอะมาก ดูทองคำ เห็นไหมทองคำเบ็ด ทองคำเยอะนะเนี่ย <laughs> ขอทองคำสัก ขอทองคำไปประดับบ้านหน่อยสิ โอ้ เอาอันนี้เลยเหรอ <laughs> เอาเงินแท่งเลยเหรอ ทองคำเยอะมากเลยนะคะ ร้อน อากาศร้อนมาก ร้อนจนไม่มีใครอยากจะเที่ยว โอ้ ร้อน ไป เราไปสะพานกัน ออกจากนี่ก็ไปสะพานกันไปงอน นางงอนอะไร งอนอะไร เอาทำไมร้องอ่ะ โอ้โห ถ้าเธอร้องแล้วนั่งเก้าอี้อันนี้ก็น่าจะร้องสมควรร้องอยู่นะ มันเท่มากเลยเก้าอี้อ่ะ ดูสิ เธอทำไมร้องอ่ะ งอนอะไร ฮะ เธองอนอะไร
หนูไม่ได้เอาร่มไปกับยายอะพี่เบส จำหนูไม่ได้รำสักหน่อยแล้วยายก็ว่าหนู
อ๋อว่ายายว่าร่มมันเป็นอะไร
เริ่มว่า อันเริ่มมันถูกยาย
เหรอ
แต่ ยายไม่ว่าพี่เบส
อ๋อ ยายไม่รู้เรื่องอะไรเลยเนาะ หนูไม่ได้ทำโอ้ยไม่เป็นไรหรอกยายเขาไม่เห็นยายเขาแก่แล้วเขาหูตึงเขาไม่ได้ยินเขาไม่เห็นด้วยปะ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  ยายเขาไม่เห็นยายหูตึง ไป
ร่มเธออยู่ไหน
เอาถือร่ม เอากลางร่มเลยแดดมันร้อน กลางเลย
ไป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 หิวข้าวแล้วกินข้าวไหน
ไป ไปกินที่ดีๆหน่อยเนอะ มันเอาหน้าอร่อยๆหน่อย ไปฝั่งโน้น ไปไปเดี๋ยวเราข้ามไปฝั่งโน้นกัน ขอบคุณนะคะทุกท่าน นี่คือวัดจีนค่ะ ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกเลิฟทุกคอมเมนต์นะคะ วัดจีนก็สวยนะคะเจ้าแม่กวนอิมค่ะ กลับบ้านก่อนนะคะกลับขอนแก่นก่อนนะคะ กลับขอนแก่นก่อน คนนี้ก็ยังไม่ได้กลับขอนแก่นคนนี้จะอยู่เมืองกาญก่อน ใช่ไหม ไปไปขึ้นบันได
ยายดอกเข็มมี
เอาไปถือถือเอามันร้อนถือ
อะไร ห่างนี่ อืม อ่ะว่าแล้วก็
มันทำไมมันถึงห้าง
รุดแล้ว
ต้นจามจุรียักษ์ ขอบคุณค่ะขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกเรื่องทุกคอมเมนต์ขอบคุณมากมายนะคะเฮงๆรวยๆปังๆค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณนะคะ